สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรเมธ พานแก้ว ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนไทรน้อย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในสายการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ผมเป็นคนที่สนใจในด้านเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ และหุ่นยนต์มาตั้งแต่เด็กครับ จุดเริ่มต้นของผมก็คือ ผมเป็นคนชอบดูหนังเกี่ยวกับโลกอนาคตและหุ่นยนต์มาตั้งแต่เด็ก จนได้ทำให้ผมได้เกิดตั้งคำถามขึ้นมาว่า ของพวกนั้นมันสามารถสร้างขึ้นมาได้จริงไหม จากความสงสัยเล็กๆของผมในตอนนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้อยากลองเขียนโค้ด เพื่อสร้างสิ่งที่เห็นในหนังให้เกิดขึ้นมาจริงครับ ผมได้เริ่มจากการต่อวงจรง่ายๆกับ Arduino และลองเขียนโค้ดควบคุมหุ่นยนต์เดินตามเส้น จากนั้นผมได้ลองสร้างโปรเจกต์เป็นระบบพวงมาลัยอัตโนมัติสำหรับรถแทรกเตอร์ โดยใช้ อี เอส พี สามสิบสอง เป็นบอร์ดควบคุมหลัก ร่วมกับมอเตอร์ Stepping ที บี หกพันหก Driver เอ็ม พี ยู หกศูนย์ห้าศูนย์ จี พี เอส Module จี วาย สองเจ็ดหนึ่ง และจอ โอ แอล อี ดี ระบบนี้สามารถคำนวณทิศทางจาก จี พี เอส และควบคุมมอเตอร์ให้หมุนพวงมาลัยอัตโนมัติ พร้อมแสดงผลการทำงานและตำแหน่งของรถบนเว็บไซต์ที่ผมพัฒนาขึ้นมาเอง โปรเจกต์นี้ทำให้ผมได้เรียนรู้การเชื่อมโยงระหว่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ ฝึกคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และออกแบบระบบให้ใช้งานได้จริง มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นครับ ที่ได้เห็นของที่ผมสร้างทำงานได้จริง และยิ่งมั่นใจว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากทำต่อไปในอนาคต ผมคิดว่าจุดเด่นของผมก็คือ ผมเป็นคนที่สามารถเรียนรู้ได้ไว ตั้งใจ และชอบลงมือทำ เวลาผมอยากเรียนรู้อะไร ผมจะค้นคว้าเองจนกว่าจะเข้าใจ ผมไม่มองว่าสิ่งที่ยากคืออุปสรรค แต่คือโจทย์ที่ให้เราได้หาคำตอบ ผมมีคติของผมครับ ทุกปัญหามีทางแก้ ถ้าเราหาที่มาของปัญหาเจอ คำนี้คือสิ่งที่ผมใช้ยึดเวลาทำโปรเจกต์หรือเจอโค้ดที่ error หรือผิดพลาด ในอนาคต ผมตั้งใจจะศึกษาต่อในคณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่ไม่ใช่แค่ล้ำสมัย แต่สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะสำหรับผมคอมพิวเตอร์คือพื้นที่ที่ผมได้สามารถเรียนรู้ สร้างสรรค์ และเติบโตในแบบของตัวเองครับ ขอให้คณะกรรมการรับผมเข้าศึกษาต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ